CPU ทำงานดีครับ อุณหภูมิ 50 องศา ชิวๆ แรมใส่เป็น 8+8 นะครับ DDR3 นะ MAINBOARD ดี เอาไปทางไหน
Stay close, Lita. We have to get to the boat.
ไปทางไหน ลบ
Okay, Danny.
โอเค แดนนี่
When we get to Miami.
We'll say goodbye to Alejo. I promise.
ไปกันเลย
Coño, get down!
Get down ตัน เอ้ย บัง อะไรเล่า
FND, get out here!
ไม่เห็นแล้วหรอก
We're looking for Danny Rojas.
เสียงอะไร
Get this door open or we will bust it down.
ให้ทำอะไร หนีออกจากอาคาร
This won't end well.
หนีออกจากอาคาร เร็ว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 
This way.
ทางนี้ ทางนี้นะ
Okay, okay.
เฮ้ย
Not resisting. I'm not resisting.
ผมไม่ได้ขัดขืน เฮ้ย อะไรวะ ไม่เอานะ ผมมีครอบครัวนะ
Come on, we gotta move.
เราต้องรีบหน่อย โอ้ ฉากโคตรสวยเลย เฮ้ย โง่
We need to get across that.
They're going to see us.
No, Danny. Trust me.
That's a lot of soldiers, Lita.
So we take the shot.
ทหารอยู่เยอะเลยนะลิต้า เข้า หาทางเข้า เฮ้ย ลืมให้ดูการปรับเลย ก็ปรับตามนี้ครับ นี่ ตามนี้เลย 1440p 144 เหมือนเดิม คุณภาพก็สูงหมด สูง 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 เงาสะท้อน เงา DXR เปิดหมด เปิด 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 การสั่นกล้อง เปิดไปก่อน เปิดทุกอย่าง อ้าว วิ่งได้แล้ว
Get in the sewer.
เข้าไปในท่อ
Where the fuck are you taking me?
พาฉันไปไหนวะเนี่ย
This is a guerrilla path from the 67 revolution.
นี่คือเส้นทางกรีนาการปฏิบัติการจำสัญลักษณ์ได้
Recognize the markings.
Yeah,
ไหม
from when we were kids.
ตั้งแต่สมัยเด็กๆ ไป
Cojones. This is so fucked.
มันโคตรเลวเลยพวกนี้
Shit.
เฮ้ย
Keep moving.
ไปต่อเลยได้ โอ้โห ใครเล่นเกมมึนๆไม่ได้เจอเกมนี้นี่รับรองมีเลี้ยวอ่ะ เดินเร็วไม่ได้นะมึน
¿Qué coño?
หัว ค่อยๆเดินนะ
So much blood.
เลือดเต็มไปหมดเลย โอ้โห
Mercy.
น่ากลัว
Almost there.
ไม่สนใจ หรอก
The way out is up ahead.
Good.
ทางออกอยู่ข้าง หน้า
That boat's not going to wait for us.
ดี เรือนั้นไม่อยู่รอเรานานหรอก
Shit. Dead end.
ทางตัน ตันว่ะ เอาแล้วกูมาทำไมเนี่ย ปีน กระโดด
Stay with me, Lita.
อย่าห่างจากฉันลิต้า ปีน
Shit.
ไป
Lita, zipline.
ไป
Just like fucking boot camp.
เหมือนสมัยฝึกทหารเลย อ้าวไอ้ห่า
You okay?
Yeah.
เออนี่
Sorry, sorry, sorry. I wasn't here.
sorry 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 123 เมตร ทางนี้ ต๊อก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 
Shit, Lita.
ต๊อก
Where are you?
แกอยู่ไหนอะ เอาลิต้าไปไหนแล้ววะ
La Torre de Leon. Castillo's fucking castle.
เกเร เลียนปราสาทเฮงซวยของ
Dani, over here.
ศาสตร์ใหญ่จัดการเอาไป ที่เหลือเข้าแถวให้จัดการ
Fuck. Where the fuck are the police? They're just letting the military kill us?
ปล่อยให้กองทัพฆ่าเราง่ายๆเลยเหรอ
La Noche de la Muerte.
คืนแห่ง ความตาย
The boat's over there. Run!
ไป วันอะไรล่ะ ไปเลย 90 เมตร ทำอะไรวะน่ะ
Keep moving, Lita. We're almost there.
วิ่งไปอย่างเดียวอย่าหยุดลิต้า จะถึงเรือแล้วหนีอ่ะหนีแอบ
Please.
เลื่นๆครับตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาดูสภาพของ MAINBOARD กับความ
What the hell I'm gonna do with baseball cards?
สวยงามของ CPU กัน
Do you have any idea what these are worth?
บอก เลยชุดนี้อย่างสวย
Let us through.
Oye, Marco!
MAINBOARD นี่เงา เลย
Always making new friends.
Danny, you're late.
CPU หน้ากระดอง อย่างงาม
Where's Alejo?
He gave up his ticket
เดี๋ยวนี้แกมาสายเขายอมทิ้งตั๋วเพื่อ
for his family.
Bullshit.
ครอบครัวเหลว ไหล
Alejo's an orphan.
ฮาเลโอเป็นเด็กกำพร้าฮา
Alejo's not going anywhere anymore.
เลโอไปไหนไม่ได้อีกแล้วล่ะ ไปเถอะมาโก้
Come on, Marco. Let them on.
ให้พวกเขาไปด้วย
Vamos.
เดี๋ยวไปได้
Good man.
Get out of boxing now.
ออกเรือได้ เซนจูดาส
Gracias.
Don't worry about it, Chamaco.
Here. It's all I've got.
นี่ครับทั้งตัวผมมีแค่นี้
This isn't right, Danny.
แบบนี้ไม่ถูกนะแดนนี่เราควรลุกขึ้นสู้ไม่ใช่หนีไปหาพวก
Running to the Yankees.
ยังกี้
Alejo gave you a fucking gift, Lita.
อเลโอให้ของขวัญเรารอดมาได้เหมือนที่บ้านเด็กกำพร้า
We survived. Same as the orphanage, same as the academy.
เหมือนที่โรงเรียนเตรียมทหาร
What's that?
อะไรอ่ะ ได้โปรดเธออย่าเลยนี่มันเรือหาปลาไม่เอาเวรละ แย่ละ เรือหาปลายังโดนต้องบวกแล้วอย่างเงี้ย เอ้ยต้องบวกแล้วมั้ง ยังไง ยังไง ตัวร้ายลงมาแล้ว เฮ้ย
Before he was El Presidente, mi papa loved to fish.
ก่อนที่จะขึ้นเป็นประธานาธิบดีพ่อของ ฉันรักการตกปลามาก
We would go out on a boat,
พวกเรามักจะนั่งเรือแบบนี้แหละ
just like this, and we would catch the fish
พอตกปลาได้เราก็จะปล่อยมันไป
and then release them. He would say it's not always about your stomach.
พ่อจะบอ กว่า บางทีมันก็ไม่ใช่ปากท้องลูกเอ๋ยมันคือความท้าทาย
It's about the challenge. Except
เว้นเสียแต่ว่า
when he caught a big,
เมื่อพ่อจับปลาตัวใหญ่อ้วนท้วนดูน่ากินได้เขาจะภูมิใจมาก
fat, juicy marlin, <laughs> he was too proud to let that fish go.
เกินกว่าจะปล่อยมันไป
Sick Tirano!
ไอ้ เผด็จการโรคจิต
You have poisoned Yara!
แกทำให้ยาร่าแปดเปื้อนแกทำลูกชายแปดเปื้อนโอ้ย
You have poisoned your son!
I've caught a very big fish today.
วันนี้ ฉันจับปลาได้ตัวใหญ่มากใช่ไหมล่ะดิเอโก้
Haven't I, Diego? Diego!
ดิเอโก้
No way.
ไม่จริงนะ เดี๋ยวบอกนะนี่ลูกชายเหรอ
I have caught you, mijo.
ฉันจับแกได้แล้วไอ้ลูกชายได้ เวลาพาแกกลับบ้านแล้ว
Now it's time to bring you home.
I don't want this anymore, Papa.
ผมไม่ต้องการแบบนี้ แล้วล่ะพ่อ
We have no choice.
เราไม่มีทางเลือก
Let them go.
ป
They can work.
ล่อยพวกเขาไป พวกเขาทำงานได้
Make viviro.
Truth
ผลิต
or lies?
พูดความจริงหรือโกหก
Truth.
พูดจริง ครับ
They could be good workers.
พวกเขาจะเป็นคนงานที่ ดีได้
They could help rebuild paradise.
พวกเขาอาจจะช่วยบูรณะแดนสวรรค์เอาเราไปเป็น แรงงานเหรอวะ
But if you wanted them to live,
แต่ถ้าแกอยากให้พวกเขามีชีวิตต่อ
you would have never set foot on this fucking boat.
แกก็ ไม่ควรที่ก้าว ลงเรือบัดซบนี่
13 years old.
อายุแค่13
And Diego has such compassion
แต่ดิเอโก้มีความเมตตา
for his people.
ต่อราษฎรของเขาปลาพวกนี้
These fish, we will
เราจับ
catch and release.
แล้วก็ปล่อย อ๋อ
What the hell just happened?
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราแย่แน่
Vamos, vamos!
แดนนี่ เฮ้ย ฮึบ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 เตโตหน้า เฮ้ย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 โอ้ย โหดร้ายชะมัดเลยเดี๋ยวบอกปล่อยไง นี่มันหลอกเราชัดๆเลยนะเนี่ยนะ มันหลอกเราอ่ะ โอ้ฟื้นมาอีกทีบนชายหาด ต้องล้างแค้นหรือเปล่าแบบนี้ โดยความร่วมมือกับ Ubisoft Berlin และ Ubisoft
Lita!
Quebec
I can't feel my legs.
ขยิบ ขาฉันไม่รู้สึก อะไรเลยบ้า
Lita, this is all my fault.
จริงลิต้า
My phone.
นี่ความผิดของฉันมือ ถือฉัน
Forget it, Lita.
ช่างมันลิ ต้า
My phone.
มือถือฉัน
This is the beach, Danny.
นี่แหละชายหาดที่ว่า แดนนี่มันคือลิขิต
It's fucking fake. What?
อะไรนะ
She's hiding here.
หล่อนซ่อนตัวอยู่ที่นี่
Clara.
คาร่า
Libertad.
ลิเบอร์ตัส
Julio.
ฮูลิโอ
Fuck. Julio.
บ้าจริงฮูลิโอ
It's all here.
อยู่ที่นี่หมดแล้วเอา โทรศัพท์ ฉันไป
Take my phone. Follow the code like when we were kids.
ตามรหัสไปเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กหยุดเถอะลิต้ารอก่อนเดี๋ยวฉันจะหาคนมาช่วย
Stop it. Lita. Just wait. I'll find help. No!
ไม่แก นี่ให้หล่อน
You give her this. Clara will help you.
คาร่าจะช่วยแก
Don't you get it?
แกไม่เข้าใจเหรอ
You're the lucky one, Danny.
แกคือคนที่โชคดีแดนนี่
You're the lucky one.
แกคือคนที่โชคดี
Lo siento, Lita.
ฉันขอโทษลิต้า Ubisoft Toronto Montreal Production เอาว่ะ Far Cry 6 สวัสดีครับ ลี อีซา
So many dead. Coño. I should look for supplies and get the fuck out of here.
ฉันควร รีบหาของ และออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด อยู่ในพื้นที่ค้นหา เก็บรวบรวม ได้ปืนแล้ว โอเค
Shit.
โอ้สวยมากฉาก
Pistol's empty. Need to find that camp.
ว้าว โอเคครับ บอร์ดใบนี้กับ CPU ตัวนี้เรา test กันแค่นี้ก่อนเนาะไปออกไปดูสภาพภายนอกกัน ออกไปอย่างเดสก์ท็อป โอเค สวยๆเลยจ้ะ ดู CPU Z กันสักนิดหนึ่ง สีตรงนี้อาจจะจืดๆหน่อยนะ เพราะผมเปิดโหมด HDR ที่ Windows นะ แต่ใครมี HDR ก็จะเห็นเป็นสีสดหน่อย สวยๆ ใครจอไม่มี HDR ระบบไม่ได้เปิดไว้ก็จะเห็นสีซีดๆหน่อยนะนี่ i5-4460 นะครับ ราคาย่อมเยา 4 core 4 thread นะสำหรับ LGA 1150 MAINBOARD เป็น H97M HD3 ครับ เมมก็ 16 กิกใส่ 8+8 2 แถวนะ ต้องเป็น 1 กับ 3 นะ กราฟิกก็ RTX 2070 ครับ สวยๆ ใบนี้ งามๆ โอเค มาดูความสวยงามสภาพภายนอกกันเถอะ Shutdown กับชุดนี้รหัสนี้ เราต้อง test กันอีก มีอีกหลายชุดอยู่นะ คัดแต่สวยๆมาเลย อ้าวลืมให้ดูการ์ดจอ <laughs> อย่าไปเก็บเฉย อ่ะนี่ครับ รหัส JAC0YZ0 0อะไร 07X991P5K 3008525920 นะ สวยครับ งาม โอเค Flash BIOS เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะ ดีหมด ภายนอกสวยภายในแข็งแรง สวยจัดเลยเนี่ย H97M ขีด HD3 เมื่อกี้ต้องพูดผิดแน่เลยต้นคลิป พูดเป็น D3H เปล่าวะ เออ HD3 เออถูกแล้วถูกแล้ว H97M ขีด HD3 Revolution 1.1 PCIe X16 ดูความสวย CPU รหัส i5-4460 X548B843 นะครับ Back IO Panel USB อันนี้พอร์ต Combo Mouse Keyboard USB 2.0 เนาะ RGB DVI HDMI USB 3.x 3.x RJ45 พอร์ตเสียง อันนี้ MOSFET แข็งแรงอยู่นะ ยังดูดีดูสภาพดีมากเลย ภาคจ่ายไฟ 4+4 12 โวลต์ 2x4 สล็อตแรม 2 สล็อตที่ยังดูสวยงาม บอลดูใหม่อยู่ Serial Number นี่ครับสำหรับใบนี้ 154450109830 ครับ ใครสนใจใบนี้ก็สามารถระบุ Serial Number ตอนสั่งซื้อได้นะครับ พิมพ์แชทมาหาผม ว่าอยากได้ใบจากคลิปนี้ รหัส Serial Number นี้ ผมก็จะจัดใบนี้ให้เลย ได้ทุกชิ้นนะครับ ทั้ง CPU การ์ดจอ แล้วก็ MAINBOARD สินค้าจากทางเราสามารถระบุ Serial ได้ ถ้าชอบใบไหนจากคลิป YouTube ผมจะจัดให้ครับ เรียบร้อยสำหรับชุดนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ